สวัสดีครับ เปี๊ยก ลำเพลิน Official ครับผม ตอนนี้เราอยู่วัดศรีวิลัยทุ่งสว่างครับ บรรยากาศหน้างานตอนนี้ครับ ออกมาย่างหาเลาะซื้อแนวกินซั้นดอกพี่น้อง มืดแล้วครับตอนนี้หกโมงครึ่ง หกโมงสิไปหาทุ่มหนึ่งครับ <coughs> บรรยากาศร้านค้าร้านขายมากมายภายในงานครับ นี่คือร้านค้าอยู่ในสังกะสีเด้อพี่น้อง เต็มสองฝั่งสามฝั่งครับผม อันนั้นแม่นบ่แม่นเขาเจ้าเผาอ้อยบ่พี่น้องแนมไป ให้ภาพบรรยายไปนะครับพี่น้อง จักสิเว้าหยังดอก อากาศก็บ่ร้อนนะครับมื้อนี้ สบายสบายไม่ร้อนไม่หนาว แต่ดึกมาบ่แน่นะครับ เพราะว่าสี่ห้ามื้อมานี้อยาก อยากหนาวซุมื้อครับ เย็นจ้อยจ้อย ร้านเสื้อผ้าก็มีนะครับ ตอนนี้คนหลายแล้วครับพี่น้อง หน้าเวที พี่น้องเพิ่นมาปูสาดจับจองพื้นที่ตั้งแต่วันวันนะครับ ผมลุกขึ้นมาบ่ายสองครึ่งบ่ายสาม สาดเป็นร้อยผืนนะครับผม อืม เปิดไฟจักหน่อย ทีมงานเราก็กำลังเสียบต่อต่อสายไฟครับผม ระบบไฟแสงสีเสียงนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งคนตอนนี้ครับผม เริ่มทยอยเข้ามานะครับ เริ่มเข้ามาในงานหลายแล้วครับ เชิญชวนพี่น้องมากันหลายๆนะครับ มื้อแลงนี้ ฟ้าวมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ มาช้าสิได้นั่งหลัง มาก่อนนั่งหน้า มาช้านั่งหลังเด้ หลังจากซื้อแล้วกินเสร็จก็สิหาเตรียมตัวกินข้าวนะครับผม กินข้าวแต่งหน้ารอทำการแสดงคืนนี้ครับ เนี่ยชัดเจนมุมนี้ชัดเจนที่สุด นี่แหละครับพี่น้องคนกำลังทยอยเข้ามานะครับ กำลังจะหนึ่งทุ่มนะครับ อ่ะคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้านะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เข้ามาเบิ่งคลิปเปียกหลายๆเด้อครับเป็นกำลังใจให้ เปียกนะครับ ในการถ่ายคลิป ต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ